สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พามาสำรวจราคาเอ่อต้นไม้นะคะที่เป็นพลูด่างนะคะพลูด่างเนี่ยอย่างตัวนี้เขาจะเป็นแบบ Marble Queen นะไม่ใช่ Snow Queen นะคะ นี่นะคะ Marble นะ เอ่อก็จะมีขาวๆเขียวๆปนกันหน่องมีอยู่ต้นหนึ่งหน่องซื้อไป วันนั้นซื้อที่ Home Depot นะคะราคาสิบสี่ สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้าก็ก็ตกสิบห้าแหละแต่ก็ดูเหมือน ดูเหมือนเขาก็เลี้ยงยากนิดนึง <laughs> แต่พอมาอันนี้นะคะที่นี่นะคะตรงนี้เป็นร้านต้นไม้ใกล้บ้านหน่องราคายี่สิบเก้าเหรียญห้า เก้าสิบห้าเซนต์ค่ะ ทีนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะอย่างที่หน่องเพาะพันธุ์พลูด่างนะคะก็เป็นโซนเขียวแบบนี้นะคะมันไม่เชิงว่าหินอ่อนอะมันจะเป็นพลูแบบเขียวอะมันไม่ด่างนะมันจะมีแบบเขียวอ่อนๆแบบนี้ ที่บ้านหน่องก็จะมีประมาณนี้นะคะเขาจะมีแทรกแบบ แบบด่างแบบนี้บ้างแต่ไม่เยอะแต่ถ้าเป็น รุ่นนี้เขาจะแบบขาวๆปนกันค่อนข้างเยอะ นะคะบ้านหน่องน่าจะเป็นโซนประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบห้าเซนต์เท่านี้เองนะคะ ว้าว ราคาดีดไปเยอะมากๆดีดเยอะมากมากๆแต่หน่องก็เพาะไว้เรื่อยๆเพราะว่าเรามีต้นต้นแม่พันธุ์ต้นใหญ่นะคะ ก็ถือว่าราคาสูงมากถ้าเป็นกระถางน้อยๆเดี๋ยวเราดูนะคะกระถางน้อยๆนะคะ น้อยมากๆนะอย่างกระถางน้อยนี่น่าจะประมาณสัก แปดเหรียญนะคะเจ็ดเก้าเก้าก็ตกแปดเหรียญ นะ ก็ <laughs> มันดูไม่ค่อยสุขภาพดีเท่าไหร่สุขภาพไม่ค่อยดีจะประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะที่บ้านหนองก็ตัวนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะ โกลเด้นนะคะโกลเด้นก็คือจะแบบเหลืองทองนะคะ ถ้าเป็นโซนนี้ก็ พลูด่างโกลเด้นนะคะเขาจะมีแบบ สีเหลืองทองนะ แต่รุ่นเนี้ยสวยถือว่าสวย Marble นะ Marble Queen เนี่ยค่ะ สวยนะ สีสวยอะ ที่หน่องเลี้ยงอยู่ก็ ก็ยังคือใบเขาจะใหญ่กว่าอันนี้แต่สีโทนเนี้ยจะสวยหน่องจะชอบมาก ก็มาดูมาดูเผื่อจะได้ต้นไม้อะไรไปนะคะแล้วก็เอ่อราคาอย่างที่เห็นก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะคะอย่างอันนี้เขาเรียกเอ่อ พันนี้นะคะ G A D E ก็ไม่รู้พันเดี๋ยวต้องไปเช็คดู โอ้ว้าวยี่สิบหกเหรียญเก้าสิบห้าเซนต์ สูงอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็แวะมาที่ร้านต้นไม้หน่องก็ <laughs> จะมาหาต้นไม้ที่ปลูกในบ้านนะคะเอาไปเพาะขยายพันธุ์นะคะ ต้นนี้นะคะที่ฮิตๆกันใช่ไหม เอ่อน่าจะเป็นแบบ บอนหูช้างหรืออะไรประมาณนั้นเดี๋ยวดูก่อน เอ่อ อะโลคาเซีย น่าจะเป็นพันธุ์แบบบอนนะคะ ถ้าใบประมาณนี้ ที่ประเทศไทยเราฮิตๆกันเดี๋ยวดูราคา นี่ค่ะ ราคา เจ็ดสิบเก้า เหรียญ เจ็ดสิบแปด นั่นแหละ ประมาณนี้ โอ้ย ราคาสูงมาก ราคาสูงมากนะคะ อืม เดี๋ยวเราเลือกเอาราคาที่เหมาะๆกับเราพอจะเลี้ยงดูได้นะคะ สูงขนาดนี้ไม่ไหวนะ อืม แต่มันก็สวยนั่นแหละ สวยเนาะ ลิ้นมังกรนะคะ ก็ราคาเริ่มต้นน้อยๆนะคะ ต้นน้อยๆก็จะประมาณ ห้าหก เหรียญนะคะ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เนี่ยค่ะ เมื่อวานไปเจอ โอ้ ว้าว โอ้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญ เมื่อวานเราไปเจอ ยี่สิบ กว่าเหรียญต้นน้อยๆ ก็คือ พันนี้นะคะ Green Leaf Turn Back คือมันจะออกแบบเขียวแบบคล้ำๆอ่ะ เอ่อ ก็คือต้นกวักมรกตนะคะ อ่ะ ดูโซนใหญ่ของเขานี่ ชุดใหญ่ของเขา เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เหรียญ เขาจะเขียวเงา โอ้ ราคาสูงอยู่เหมือนกัน โอเคก็แวะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดูโซนนั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาแต่งช่วงเทศกาลจะเป็นคริสต์มาสนะคะ ที่มาถึงนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะแต่ง นี่นะคะ โซนนี้เขาก็จะแต่งแบบคริสต์มาสนะคะ ถ้ามีเด็กๆมาเขาก็คงชอบนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> เหมือน เหมือนรถที่แบบว่า <laughs> แต่งแบบเทศกาลคริสต์มาสเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู เอ่อ โซนต้นคริสต์มาสสีแดงๆ สีขาวๆกันนะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราสำรวจมุมนี้ให้หมดก่อนเนาะการ์ดิเนียนี่จะเป็นดอก เอ่อ ดอกพุดซ้อนนะคะ การ์ดิเนียนะคะ เมื่อวานเราได้มาแล้วต้นหนึ่ง อ่ะที่นี่ต้นตกห้าสิบเหรียญนะคะ นี่ค่ะ โซนดอกคริสต์มาส โอ้ว้าว เห็นไหมสีขาว ว้าว สีชมพู เดี๋ยวดูราคาหน่อยสิ สีชมพูประมาณยี่สิบสี่เหรียญนะคะ สูงเหมือนกันนะ โอ้ Different color.
Yeah.
See different red. สีแดงหลายโทนเลยนะคะ
White.
แดงแบบแดงจัด แดงส้ม สีขาวที่ชอบมากๆ แต่ราคาก็ไม่ไม่ <laughs> ราคาตกยี่สิบห้าเหรียญนะคะ นี่เขาผสมกันได้แบบหลายหลากพันนะคะ ดูสีโทน This is decorate for the spark.
I think they added the sparkle.
Sparkle.
Yeah.
เหมือนเขาสเปรย์สีนะคะ สเปรย์แบบสีแบบ โอ้ ว้าว สีแบบว่ากากเพชรนะคะ อันนี้น่าจะ น่าจะหลายแหละโอ้ว่า This spray the color. อันนี้ดูสีนี้นะคะ อ่ะ เพื่อนๆที่ไทยลองดูนะคะ ที่ไทยอาจจะไม่มี เขาให้สีแบบสุดๆเลย เนี่ยค่ะกากเพชร สี สีที่เขาปน มันเหมือนใบนั่นแหละ แล้วมันก็แตกเป็น ก็คือคล้ายๆแบบดอกเฟื่องฟ้า อย่างดอกเฟื่องฟ้าของเรานะคะ ตัวนี้ก็ตกประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเหรียญ เมื่อวานเราได้สีนี้มานะคะ ได้มาในราคาตกแปดเหรียญเองอะค่ะ That uh that same color we got the yesterday
Mm-hmm.
about eight dollar. Do you know that how much?
Yeah. Twenty-five.
Yes. ยี่สิบสี่จุดเก้าห้านะคะ ทำไมราคาโหดเหี้ยมขนาดนี้ เอ่อ ก็ซื้อของก็ต้องดู เอ่อ <laughs> ร้านรวงแต่ละร้าน แต่มีหลากหลายพันธุ์มากๆ ที่นี่แบบเยอะมากเลยอะ เยอะมากเลย ตื่นตามาก สวยไหมคะ เนี่ย สีชมพูหน่องชอบ แต่ว่าราคาไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยสู้ สู้ไม่ไหว นะ ต้นน้อยๆ ก็ตกประมาณหกเหรียญก็โอเคอยู่นะ สองดอก ก้านเดียวกิ่งเดียวเหมือนเขา เขาแตกกิ่งมาหนึ่งก้าน มีสีอะไรบ้าง สีแบบนี้ หกเหรียญ หกเหรียญเราจะไปดูแลยังไงให้เขาแบบเติบโตดี ต้องถามใจตัวเองว่าจะโอเคไหม เดี๋ยวเราดูสี ถ้าสีถูกใจ ถ้าหกเหรียญมันก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเขาชำมาไง หนึ่งกิ่งเห็นไหม หนึ่งกิ่งนะคะ เออ แต่สีมันมีให้เลือกไม่เยอะนะคะ สี โอ้ว้าว กิ่งน้อยๆ เยอะมากเลย That's just six dollar. Just six dollar. It's not too many color.
Huh?
Too interesting. Six dollar.
Uh-huh.
Like one small one.
Uh-huh.
Six dollar. Five ninety nine.
There's a lot to look at. You want to see the pink ones over there, right over there, pink ones, the white ones.
อ่าฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปดูโซนนั้นกันนะคะ สีชมพูยังติดใจอยู่ อืม Mix อ๋อ mix โอ้ sixty dollar อันนี้จะแบบรวมกันหลายๆสี
Pink, red, or creamy white.
ครีม สีครีม สีขาวประมาณนี้ สีแดงซีดๆ แต่เขาเรียก pink อ่ะ เขาเขียนไว้นะคะ เขา mix pink red and creamy ก็สีครีม creamy white นะ สีแบบนี้นะคะ โอ้โห เจริญตา แต่ช่วงเนี้ย ต้นคริสต์มาสนะคะ ที่หน่องไปศึกษาข้อมูลมา เขาจะจะบานในช่วงเทศกาลตั้งแต่เดือนประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือแบบคริสต์มาสนี่แหละจนถึงเดือนสิบสองเดือนธันวานะคะ สีขาว มันจะใกล้เคียงกับดอกเอ่อเฟื่องฟ้าเรานะคะ คือตรงเนี้ยมันมาจากใบนั่นแหละ พอมันจะขึ้นแตกดอกอ่ะ มันจะมีเกสรตรงกลางนะคะ แล้วสีก็จะไล่ไปตามสายพันธุ์แต่ละสีของเขานะคะ จะสังเกตเห็นดอกเฟื่องฟ้าเขาก็มาจากเอ่อตัวใบ แล้วพอจะจะมีดอกอ่ะ มันจะมีตรงช่วงเกสรแล้วตัวกลีบดอกเขาก็จะเป็นสีหลากๆสี อย่างเฟื่องฟ้าเราก็จะเป็นโทนชมพู โทนเอ่อสีขาว สีบานเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยราคาประมาณนี้ หน่องคง หน่องคงซื้อต้นเล็กๆไปหัดเลี้ยงเนาะ ต้นละหกเจ็ดเหรียญตะกี้ที่เราดูนะคะ สีก็จะมีหลากหลากหลายพันธุ์ดูสิ เขาผสมกันแบบ คนปลูกต้นไม้นี่ก็เก่งนะคะ โทนนี้จะปนกันระหว่างครีมครีมกับชมพู สวยมากแต่ราคาไม่ <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> สวยจริงๆเลย เห็นไหม ที่นี่โซนนี้เขาก็จะมีกระถงกระถางค่อนข้างเยอะนะคะ หลากหลายแบบแต่ราคาก็ค่อนข้างสูง สีชมพู สวยสุดๆ แต่ดีใจเมื่อวานที่ได้มาจากร้าน Home Depot นะคะ ราคาแค่แปดเหรียญเองนะ โทนนี้ แต่วันนี้ที่เห็นราคาก็คือ ยี่สิบ ตก ยี่สิบห้า นะคะ